สวัสดีครับสำหรับโครงการศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติก ที่จะเป็นหน่วยบริการในชุมชนในกิจกรรมที่ 1 การจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและนันทนาการแบบองค์รวมนะครับสำหรับในภาพรวมในการอบรมนั้นนะครับกลุ่มผู้ปกครองนะครับที่เข้ามาอบรมนั้นมักจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ปกครองที่มาใน การอบรมในครั้งนี้ครับ เท่าที่สังเกตดูก็พบว่าผู้ปกครองหลายคนนะครับที่ อยู่ในศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตหรือหน่วยบริการเนี่ยก็มีความรู้ที่จะนำไปฝึกทักษะให้กับเด็กๆที่อยู่ในหน่วยบริการหรือศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตเนี่ยพอสมควรนะครับ เมื่อได้มาอบรมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ทราบถึง ทักษะพื้นฐานความเป็นมานะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เรานำมาเพิ่มเติมในการ ทำหลักสูตรในการจัดการอบรมในครั้งนี้ ผลปรากฏว่าในกิจกรรมต่างๆครับผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ มีการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ สามารถถอดบทเรียนในการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งได้มากขึ้นในยกตัวอย่างเช่นในกิจกรรมของ กิจกรรมในการฝึกประสาทสัมผัสนะครับ ตอนนี้ผู้ปกครองหลายคนที่ไม่เคยทราบว่าลูกของตัวเองนั้นมี ข้อบกพร่องทางด้านประสาทสัมผัสด้านไหนในเรื่อง4ด้าน5ด้านนะครับ ตอนนี้ได้เรียนรู้ไปแล้วก็สามารถที่จะไป จำลองสถานการณ์หรือจัดกิจกรรมให้กับลูกของตัวเองได้ ภาพรวมในการอบรม ในทั้ง2ครั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในภาพรวมที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะครับ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือดีนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เราถอดบทเรียนออกมานั้นก็เป็นความรู้จากความคิดของผู้ปกครองอย่างตรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ปฏิบัติในพื้นที่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
สมาคมผู้ปกครองเรามุ่งมั่น จะฝ่าฟันรักษาสิทธิอุทิศตน เป็นจิตอาสาแก้ปัญหาของเราทุกคน ให้หลุดพ้น